Mazda 2 ปี 2018 5 ประตู ไอ้พริกแดงคันนี้ยังแรม เดี๋ยวพาดู รถบ้านแท้ๆครับ 30,000 กิโลเมตร ออปชั่นเขาจัดมาเต็มหนาคือยังปลาคอ
<laughs>
<laughs> เปรียบเทียบถือว่า
ถูกเลยถูกเลย ถูกใจเลย
<laughs> เหมือนรถเบนซ์ดีกว่า
เอ อค่อยยังชั่ว
เรื่องนาก็ยังปลาคอ ค่อยเบาได้ค่อยเบาเลยเจ้าเปรียบเทียบจะมองเห็นภาพเลย
ก็คือว่าเอิญปลาบูไปโหลดซะ
อ่ะ นะมารถซุปเปอร์คาร์หรือเปล่าเนี่ย
อ่า
นะสีแดงแรงฤทธิ์จะปลูกกระแพงก็เอาแดงไว้ก่อน
ไอ้เล็กพริกขี้หนู
30,000 โลนะ30,000 โลแท้โอ้โหออปชั่นเขาจัดมาเต็มครับเกียร์ออโต้นะจุงนาจอผ่าหลังคายังบ่ถอดเลยพี่น้องไม่โพดโพบักม่วบักแตง
อืม
บักฟ้าบักแฟงบักหอยเชอรี่บักเผาบักส้มโอ
อืม
นะ
เอา กินแล้วข่อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
30,000 โลน็อตไม่ขยับรถบ้านแท้ๆถูกกว่าออกใหม่ป้ายแดงประมาณ 2-3 แสน
หวาน
โอ้โห กับมือสองสภาพไปดีนะปีแรกไอผ่อนแค่ 4,000 โอ้โหเป็นไง เป็นยังไง
ดี ดี
นะ5 ประตูด้วยออปชั่นเยอะจัดกดไม่ค่อยถูกหรอกพี่น้องใช้ไม่ค่อยเป็น
อืม เรียนน้อย
นะ <laughs> ไอเสียมเลี้ยนหน่อย
จบป
จบป.2 ครึ่ง
อืม แต่คือบอเรียนอีกจักปีหนึ่งเห็นมันจบปสองสามปสามไปโหลด ก็ต้องแม่นฟ้าวออกเลยเนาะ
จบป.2 ครึ่ง
โอ้มีลูกมีหลานกันจังไดก็ส่งให้มีเรียนมันจบเลยเด้อ เรียนโรงเรียนอะไรนะ
โอ้ ฮะ
โรงเรียนอะไร บ้านเข้าแมว
นกเขาแมว
โอ้
เฮ้ยมึงเนี่ยสอไปเรื่อยเลยโอ้ย เอาเครื่องเดิมๆเครื่อง
เรื่อง เรื่องรถก็บ่ค่อยเบิ่ง
1,300 จ้ะ นะ เห็นไหมเดิมๆเอารุ่นอื่นเขาทำไมทำเครื่อง 1,200 1,500 1,800 2,000 รุ่นนี้ทำไมทำเครื่อง 1,300 นะยังไงครับไอเสียมันยังไงครับ
อืม อืม แหวกแนว ไม่อยากเหมือนใครหรือเปล่า
ไม่อยากเหมือนใคร
โอ้
ถ้าอยากรู้ไปถามที่มาด้า
ป้ายแดง ไปดูรีวิวป้ายแดง
อ้าวออกรถ0 บาทครับปีแรกเอาไปผ่อนแค่ 4,000 หลังนั้นงวด 7,000 บาทตลอดสัญญา 30,000 โลแท้หัวน็อตไม่เคยถอดรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาท โอเคไหมชอบไหม
โอเคชอบ
สวยๆแหลมๆถูกๆดีๆอย่างเงี้ยชอบกันทุกคนอยู่แล้ว
ชอบชอบ
นะวิธีการจองยังไงครับแอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทร ที่อยู่ของมา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
จวดเลยครับไอ้เสม
เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง โอ้โห แก้ว